แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
รอฟังอยู่ กองเชียร์รอ
แคปชั่นในวันนี้นะฮะ ผมรู้สึก ผมทำผิดศีลข้อ2ครับพี่ฝน
เอ้าทำไมอะคะ
เอ้า
ศีลข้อ2เขาบอกว่าห้ามลักทรัพย์แล้วผมจะผิดไหมถ้าจะบอกรักคุณ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ถูกใจอยู่
เดี๋ยวนี้ทีมงานเขามีลำโพงส่วนตัวแล้ว
เสียงดังฟังชัดเลย
นะฮะกรี๊ดสนุกเลย
จริง
ค่ะแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้ก็โควิด -19 มาอีกแล้วเนาะแต่ว่ารายการเราเนี่ยช่วยกันแซ่บก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงบ้างพี่น้ำฝน
อย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะส่งเข้ามาให้เราได้เลยค่ะและเดี๋ยวเรา3คนจะช่วยขายของออกทีวีให้คุณเอง
ถูกต้องครับที่สำคัญนี่ขึ้นบนหน้าจอแล้วนะฮะนี่คือช่องทางการส่งเข้ามาใน
ค่ะ จ้ะ
Facebook แซ่บพาซ่านะฮะพวกเราปักหมุดและตั้งกระทู้ไว้ให้แล้วทำตามกติกานะครับและพวกเราจะรีวิวให้เลย
ใช่แล้ว ค่ะ พวกเราก็ขายเองเลยทีนี้ไม่ต้องมาเนาะ
ถูกต้อง
ใช
เอาแต่สินค้ามาอ่ย่างเดียวค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญวันนี้ฮะเราจะมีแจกนี่ครับหม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
อ่ะ แจกทุกวัน
นี่หน้าจอทีวีนะฮะ1เครื่องและ
ค่ะ
ในอาทิตย์นี้ในช่องทางออนไลน์อีก1เครื่องครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เมื่อวานเราพูดไปถึงละครเรื่องมนรักหนองผักขยงบ่อกเลยว่าแฟนรายการเรานะถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าแบบโอ๊ยอยากดูจังเลยอยากดูณเดชน์ว่าวอีสาน
อ๋อใช มีเขาอยากดู
จะได้ดูเมื่อไหร่
ได้ดูเมื่อไหร่เนาะ
ทำไมฮะไม่มีใครอยากดูผมว่าวเลยเหรอครับ
ไม่อยากดูอ่ะพูดต่อ
ผมอยากว่าวอีสานเหมือนกันนะฮะงั้นดูพี่ณเดชน์ต่อดีกว่าจริงๆนะฮะผมบอกเลยนะว่าเรื่องนี้นะครับอดใจรออีกนิดนึงอีกไม่กี่
อ่า
ค่ะ
อาทิตย์คุณผู้ชมก็จะได้ชมแล้วและที่สำคัญนะเรื่องนี้เนี่ยทำการถ่ายทำยาวนานถึง8เดือนเต็มๆเลยครับตั้งแต่เนี่ยฮะสิงหาปีที่แล้วและเพิ่งจะมาจบนี่เองฮะคิวสุดท้ายเลยก็คือเดือนกลางเขาเรียกว่ากลางมีนาที่ผ่านมานี่
นานมากจริงๆ กามีนา
อ๋อเพิ่งเสร็จเลย
ค่ะคือจะบอกว่าที่นานอ่ะเพราะว่าแต่ละฉากเห็นไหมที่อย่างเช่นฉากเกี่ยวข้าวเนี่ยกว่าจะได้ฉากนี้แล้วต้องรอฤดูเกี่ยวข้าวถึงจะได้ถ่ายก็เลยยากไงก็เลยนาน
อ๋อ เนาะ
แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นละครที่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เพราะฉะนั้นจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เพียบเลย
เพราะฉะนั้นนะคะฟังแค่นี้ก็อยากดูแล้วรวมถึง
อยากดู
teaser ที่เราได้ดูไปนิดๆหน่อยๆอันนั้นแค่น้ำจิ้มนะคะของจริงจะมาให้ดูกันจริงๆวันศุกร์ที่14พฤษภาคมนี้ค่
นี่ไงฉากเนี้ย ค่ะ
นี่ผ่านของเรื่องละครมาแล้วครับด้านหน้าเรานี่ครับวันนี้เราอยู่กับขนม
ะ เออเอ้าก็ขนมเปี๊ยะไง
อุ๊ยพี่ฝนตีผมทำไมอ่ะ อ๋อ
ก็ถูกแล้วไงเอาอีกไหม
ไม่เอาพอแล้ว
โอเค
<laughs> รู้แล้วว่าเป็นขนมเปี๊ยะดังนั้นนะครับไปรู้จักกับขนมเปี๊ยะปืนบ้านพิมพ์กันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
จะเปี๊ยะแป้งนุ่มหรือไส้ทะลักแบบลาวาก็อร่อยถูกใจกับร้านขนมเปี๊ยะปืนบ้านพิมพ์ ขนมเปี๊ยะเจ้าดังแห่งเมืองแม่กลองสมุทรสงคราม ที่อบสดใหม่ร้อนๆจากเตาทุกวัน แถมมีให้เลือกทั้งเปี๊ยะแป้งนุ่ม3ไส้3รสชิ้นเล็กพอดีคำและเปี๊ยะลาวาไส้ล้นๆรสหวานน้อยแต่เข้มข้นถูกใจ ใครชอบกินขนมเปี๊ยะห้ามพลาดมาชมมาชอบพร้อมๆกันในรายการกันเลย
วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณพิมพ์นิพาหรือคุณแอมนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณแอมสวัสดี
ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แอมสงสัยว่าทำไมชื่อร้านถึงเป็นขนมเปี๊ยะปืนบ้านพิมพ์มันยังไงคะ
ค่ะ คือเดิมเริ่มแรกเนี่ยชื่อบ้านพิมพ์เฉยๆ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ตอนทำบุญร้านเนี่ยก็มีพระที่เคารพนับถือท่านบอกว่าใส่ชื่อแฟนไปข้างหน้าสิแฟนชื่อปืนค่ะ
อ๋
อ๋
จะได้ปังๆแบบ
อ
อ
นี้ก็เลยเราก็ทำตามมาค่ะ
อ๋อจะได้ปังๆไง
นี่
ใช่ใช่
เขามีปืนบ้านพิมพ์
เออ
ใช่ก็เลยเป็นที่มา
พี่ฝนมีกับเขาไหมแบบอาร์มบ้านฝนเลยมีไหม
ชอบแซวนะเราเนี่ย
ก็ดีนะ
เออ
แหม
ก็เป็นไอเดียดีเผื่อพี่จะทำอะไรขายพี่ก็อามบ้านฝนเลย
เอ
นี่ไงคุกกี้ไง
เออ
อ
คุกกี้ไงคุกกี้อาร์มบ้านฝน
เออ
ไม่ได้นะไม่ได้ <laughs> จ่าด้วย
จ้ะ นี่จะบอกว่าแค่ชื่อร้านเขาก็โดดเด่นมากแล้วนะทีนี้เนี่ยขนมเปี๊ยะมีจุดเด่นยังไงบ้างอะคะ
อืม
ก็คือของทางร้านเรานะคะจะเป็นแป้งค่ะแป้งนุ่ม
อืม
แป้ง
ยืดก็คือไม่เหมือนเปี๊ยะประเภทแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างออกไปเป็นทางเลือกหนึ่งให้ลูกค้า
อืม อ
อ๋อ
นุ่มๆคล้ายๆโมจิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
า
ความอันนี้คือความพิเศษที่คือแป้งสามารถซับ
ค่ะ
ใช่
หน้าได้ไหมฮะ
อะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่คนละแป้ง
อ๋อคนละแป้ง
คนละแป้งจ้ะ
อันนี้แป้งนุ่มคนละแบบ
อ่
ลองชิม
นะครับ
า
ใช่ๆชิมได้
ดูสิลองชิม
มี
ค่ะ
เอออยากรู้
ดู
ไส้อะไรบ้างคะพี่แอม
อันนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นถั่วไข่เค็มนะคะ
ไหนขอลองชิมถั่วไข่เค็มหน่อยได้ไหมอุ้ย
ได้ๆคุณฝนได้เลยค่ะ
พี่ฝน
แต่ว่าก่อนที่เราจะหยิบอาหารเนาะเราช่วงนี้เราก็ต้องมีสเปร
ขออนุญาตนะครับ
อ
ย์แอลกอฮอล์นิดนึงก่อน
นี
า
ฉีดให้พี่โอเค
่
ใช
ฉีดด้วย
อันนี้เป็นแบบ
่
food grade นะคะสามารถแบบทานได้เลยหยิบทานได้เลยนี่ขอชิมหน่อยนะคะ
นี่
ได้ค่ะค่อยๆยืดไปเลยค่ะ
ชิ้นนี้เลย
ลองดูครับพี่ฝนเป็นยังไง
เพราะว่าปกติเนี่ยก็คือแป้งมันจะเหมือนแบบเวลากินแล้วมันจะหล่นลงพื้นมันจะร่วงแต่อัน
จะร่วงนิดหนึ่งใช่
เออ
เนี้ยจะคล้ายๆโมจิ
ยืดจริงนะ
อุ้ยดูสิอุ้ย
อืม อันนี้ไส้อะไรนะคะ
เป็นถั่วไข่เค็มค่ะ
อืม
อา
ถั่วไข่เค็มมีกี่ไส้ครับอันนี้
ตอนนี้จะมี3 ไส้นะคะตัวแป้งนุ่มนะคะจะเป็นถั่วไข่เค็มถั่ว
อืม
อืม
ล้วนสำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะคะแล้วก็เป็นไส้เผือกค่ะแล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีไส้เป็นมันม่วงกับช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นด้วย
เดี๋ยวจะมีเพิ่มมาพี่ฝนบอกรสชาติหน่อยถั่วไข่เค็มเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
อร่อยนุ่มแล้วก็เนื้อแป้งน่ะไม่เหมือนขนมเปี๊ยะที่เราเคยกินจะเหมือนอารมณ์โมจิจริงๆแล้วก็ไส้ข้างในคือถั่วนี่เนียน
อืม อา
ค่ะ
มากหวานน้อยไข่เค็มมันๆโห
ใช่ ไม่มีไขมันทรานส์ด้วย
ฟิน
อันเนี้ย
ไม่มีไขมันท
กินได้หลาย
ใช่ค่ะ
รานด้วย
ชิ้นเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
นี่เขาพูดแล้วขนาดนี้แล้วมีอีกนี่ฮะ
อันนี้ด้านนั้นจะเป็นลาวาใช่
ไส้ลาวา
ลาวาอะไรอะ
ไข่เค็มใช่ไหมฮะถึงเวลาผมแล้วฮะพี่ฝนฉีดให้ผมหน่อย
อ๋อ อ่ะได้เดี๋ยวพี่ฉีดให้จ้ะ
ไหนบีให้ดูหน่อย
นะครับผม
นิดนึงต้องสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อน
อาฉีดก่อน
มาฮะเดี๋ยวผมจะบิดให้คุณผู้ชม
หยิบได้
อื้อฮือ
ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันลาวาเยิ้มขนาดไหน
อ่า
จะลาวาจริงหรือเปล่ามาดูกันนะคะโอ
นะครับอุ้ยดูสิ้ โอ้โห
โอ้โหพี่คะโอ้โห
นี่ฮะ
ไส้นะคะเป็นไข่เค็มแบบว่า โอ้
คัสตาร์ด
แล้วอันนี้
น่ารับประทาน
นิดนึง
มันมายังไง
มาก
คัสตาร์ดเลยอะ
คะทำไมขนมเปี๊ยะมันมีลาวาด้วยคะ
ต้องย้อนไปประมาณเมื่อ4ปีที่แล้วอะค่ะไปเรียนภาษาที่สิงคโปร์แล้วตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาขึ้นชื่อเรื่องซอสไข่เค็มมาก
อา
แต่เขาจะมาทำกับของคาวพวกผัดปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากได้เป็นของหวานแล้วก็บวกกับตอนนั้นยังมีคนทำขายไม่เยอะ
ค่ะ อา
ก็เลยมาปรับปรุงจนเป็นสูตรของตัวเองค่ะ
อ
เฮ้ย
แล้วมีเป็นยังไงบ้างอะ
ืม
เฮ้ยเฮ้ย
บอกรสชาติก่อน
เฮ้ยนิดนึงรสชาติไข่เค็มคือดีมาก
อา อืม
เฮ้ยมันนัวเต็มปากเลยนะมันมีความเค็มนิด
ค่ะ
ไข่แดงของไข่เค็มมันละมุนแล้วก็มีความหวานหน่อยๆเนี่ยอย่างที่บอกเลยไม่หวานเท่าไหร่ซึ่งรสชาติรวมๆแล้วผมเป็นคนชอบกินขนมเปี๊ยะมากอร่อยมาก
นี่ไงเขาขายเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยใช่ไหมคะแล้วแพ็กเกจเท่าไหร่
ค่ะถ้าลาวาจะเป็นลูกละ25 บาท4ลูก100นะคะ2ลูก50
2ลูก50มี2ลูกด้วย4ลูกด้วยแล้วตรงนี้คือไส้อะไรคะ
อันนี้คือมาเอาใจเด็กๆนิดนึงตอนเด็กๆเคยต่อแถวทานไมโลไหมคะไมโลรถโรงเรียนอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาทำเป็นเปี๊ยะไส้ลาวาไมโลรถโรงเรียนค่ะ
แล้วรถโรงเรียนเนี่ยคือจะเป็นไมโลที่อร่อยกว่าไมโลปกตินะจะบอกเลยว่าแบบทุกครั้งที่มานี่จะดีใจมากเลยนะเข้าแถวรอแบบดีใจจะได้กิน
แล้วเราไม่เคยเห็นนะขนมเปี๊ยะที่เป็นไส้แบบไมโลเลย
นี่ครับดูฮะว่าไส้เป็นยังไงครับนี่ดูสิครับ
โอ้
จริงๆบิดนี่คือไม่ใช่อะไรฮะอยากกิน นะครับ
<laughs>
พูดต่อเลยครับ
แล้วแบบนี้ล่ะคะแบบนี้
นี่ไง
แบบนี้ก็จะมีด้านนี้นะคะ14ลูกอันนี้100บาทนะคะอันนี้60บาท
ไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงค่ะเริ่มต้นที่30บาท
อ๋อ30บาทก็จะได้4ลูก
ใช่แล้วก็อันนี้120ค่ะแล้วก็ทางร้านมีเป็น snack box ด้วยเริ่มต้นที่15บาทค่ะ
15 บาทสั่งเดลิเวอรี่ได้ด้วย
สั่งได้ใช่ snack
เพราะช่วงนี้โควิด -19 นะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้ออกจากบ้านสั่งได้ใช่ไหมคะ
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย
สั่งที่ไหนคะพี่แอมฝากเบอร์ไว้เลย
เป็นเพจ Facebook นะคะพิมพ์ไปว่าเปี๊ยะปืนบ้านพิมพ์ได้เลยค่ะหรือว่าโทรมาที่ 064-564-4241 ค่ะ
ต้องออเดอร์ก่อนไหม
จริงๆ walk in ก็ได้แต่ลูกค้าเขาจะโทรมาจองกันช่วงเช้าหมดแล้ว
โทรมาจองเลย
ใช่แนะนำให้จองเลย
เห็นมีหน้าร้านด้วยหน้าร้านอยู่ที่ไหน
หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะทางผ่านถ้าไปตลาดน้ำอัมพวาค่ะกลับอะค่ะจะเห็นร้านเลยโทรมาสอบถามได้
ค่ะ
คุณแอมขอนิดนึงนะ
ค่ะ
ขนมเปี๊ยะของคุณเนี่ยมอบความสุขให้ผมได้เยอะมากๆผมเดิมทีชอบกินอยู่แล้วแต่พอมากินที่เนี่ยเฮ้ยมันมีความมิติแห่งความพิเศษแบบใหม่เนี่ยรสไมโลโอ้อร่อยอ่ะ
กล่องนี้ให้ป๊อปปี้แล้วกันอ่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ
พี่เขาก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ความสนุกเรายังไม่หมดนะครับผมในช่วงหน้าฮะเราจะกลับมาแจกครับพักสักครู่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แซ่บพลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะร้านแรกอยู่กับ Brown and Roll ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายบราวนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีหน้าอะไรบ้างคะ
หน้าของเรามีประมาณ 30 หน้าด้วยกันนะคะ ตัวที่ขายดีก็จะเป็น Dark Choc Signature ตัวนี้มี dark chocolate สอดไส้ด้านในสำหรับสาย dark นะคะและตัวที่จะแนะนำก็คือคาราเมลแมคคาเดเมียคาราเมลของเราจะออกเค็มหวานตัดกับเนื้อบราวนี่ dark choc แล้วก็แมคคาเดเมียเม็ดใหญ่ค่ะ ค่ะแล้วก็เลมอนบลูเบอรี่ที่อยากจะแนะนำถ้าใครชอบผลไม้นะคะออกเปรี้ยวหวานมีแครกเกอร์บดข้างล่างเค็มๆค่ะ
แล้วขายยังไงคะ
ก็จะมี 30 40 50 60
อ๋อราคาตั้งแต่ 40 ขึ้นไป
ค่ะตั้งแต่ 40 ขึ้นไปค่ะ
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ
โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะถ้าลูกค้ามาจากรายการแซ่บพลาซ่าค่ะให้โปรโมชั่น 4 แถม 1 แล้วก็ 6 แถม 2 ได้ 8 ชิ้นเป็นในราคา 6 ชิ้นกันเลยค่ะ
ช่องทางการติดต่อเลยครับผม
ค่ะ ก็ติดต่อกับเราได้ทางเพจ Facebook นะคะ Brown and Roll นะคะเพจ Facebook IG Brown and Roll BROWNNROLL นะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาทางนี้บ้างอยู่กับพี่ลีนะคะจากเอมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ลี
สวัสดีค่ะ
พี่ลีแนะนำหน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเรามาในธีมของชุดพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคะ ยังอยู่ในช่วงในเดือนของสงกรานต์นะคะ อันนี้บอกรักผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นของฝากของชำร่วยของอะไรก็ได้หมดนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีสเปรย์ควบคู่ไปด้วย เรามีเป็นเซตแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมคะ
ขายคู่กันเลย
ใช่เรามีเป็นเซตนะคะ
พี่
เซตแต่ละเซตนะคะ เซตที่ 1 เซต2เซต3เซต4นะคะ เราจะมีราคาบอกตรงนี้อยู่เลยค่ะ
มีราคาบอก
ดูนะคะ
จ้ะ
ค่ะ นอกจากนี้
ขอคุณภาพแอลกอฮอล์หน่อยครับ
คุณภาพนะคะเราเป็นคุณภาพแอลกอฮอล์ food grade ค่ะ food grade นะคะ เราสามารถที่ว่าฉีดแล้วเราสามารถใช้ที่ว่าสัมผัสมือแล้วก็จับอาหารได้เลยนะคะ
ขอเบอร์ติดต่อ
ช่องทางการติดต่อนะคะช่วงนี้นะคะอยู่บ้านเราก็ต้อง
ค่ะ
save ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook นะคะสบู่ผลไม้ .com นะคะ หรือ Line แอดนะคะ AIRYFRUITSOAP นะคะ หรือ 0985566466 ค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
มาฮะร้านสุดท้ายครับพี่แมว ขายอะไรครับพี่แมว
สวัสดีค่ะ วันนี้ผมนำเสนอนะคะ ปังไข่เค็มลาวาค่ะบลูเบอร์รี่ชีสพาย
นี่ใช่ไหมครับขออนุญาตนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะระหว่างนี้พี่แมวเชิญพูดได้เลยครับว่ามีขายอะไรอีกนอกจากปังไข่เค็มลาวา
คุกกี้นะคะคุกกี้แมคคาเดเมียเป็น signature ของทางร้านเรานะนะคะ แล้วก็มี
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลองทานดูนะคะเมื่อกี้ชิม
ลองชิมดูนะคะ แป้งบางค่ะ
วันนี้มีแต่ลาวานะฮะน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนี่ราคาเท่าไหร่บ้างครับพี่แมว
1กล่อง 80 บาทนะคะ มี 4 ชิ้นนะคะ
มีโปรโมชั่นไหมครับพี่แมว
สนใจถ้าเกิดบอกติดตามทางร้านแซ่บพาซ่านะคะลดทันทีเลย 10% ค่ะ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
0989642445 นะคะจำเบอร์นี้ไว้นะคะ
ขอยกนิ้วให้เลยอร่อยเหมือนกันครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แมว
อร่อยเราก็ยังคงแจกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้
แน่นอนต้องแจกมา
มาค่ะ
โอ้กล่องแน่นเลยนะ
แน่นมาอีกนิดนึงนี่คือต้องมี2กล่องแล้วนะ ใส่ไม่พอแล้วนะคะอ่ะ
ใครคือผู้โชคดีในวันนี้ครับ
ดีนะ
คุณพนิดาเรืองเนตรค่ะ
โทรไปเลยค่ะ
ใครนะครับจะได้เป็นผู้รับหม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
จะบอกว่ามีแต่คนอยากได้เครื่องอบนี้ใช้ดีมากๆจะบอกว่าไม่ต้องทอดเลยใส่เข้าไปก็ได้หมูกรอบเลยนะ
คือได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างอ่ะคือจริงๆได้ทุกอย่างเลย
น้ำมันไม่กระเด็นด้วยชอบ
รับสายแล้ว
พี่พนิดาสวัสดีค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่พนิดาอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้ช่วงนี้ร้อนไหมคะพี่
ไม่ร้อนค่ะฝนตกค่ะ
อ๋อฝนตกดีและเย็นๆวันนี้เป็นผู้โชคดีนะคะได้รับหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
เย้
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ โอ้โห
เป็นจังหวัดที่น่ารักทั้งจังหวัดเลย
ยังไงจ๊ะ
กาญนะจ๊ะบุรี ว่าไม่น่าเล่นเลยเหงาเชียวอ่ะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับผมที่สำคัญนะครับผมช่วงช่วยกันแซ่บของเราจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะก็คือเราเนี่ยจะให้พวกคุณส่งนะครับเรียกว่าร้านของคุณหรือสินค้าของคุณเนี่ยเข้ามาในกระทู้ของเราในแซ่บพาซ่าใน Facebook ที่เราปักหมุดไว้ให้นะครับผมและพวกเราเนี่ยก็จะทำการขายให้กับพวกคุณเลย
ก็คือไม่ต้องมาเอง
ไม่ต้องมาเองแล้ว
เดี๋ยวเราช่วงนี้ก็แบบนั้นดีกว่าอยู่บ้านดีกว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ
ถูกต้องครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาได้เลย
เดี๋ยวสัญญาว่าพวกเราขายก็ขายดีเหมือนเดิมแน่นอน
ขายกันอย่างเต็มที่ค่ะรับรองนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเสื้อผ้าวันนี้ไม่มีนะครับผม
โอเคค่ะ
แต่สวยมาก
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพวกเรา
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดีค่ะ
แซ่บพลาซ่า